ทำไงดีพวกเราขี้เกียจล้างจาน
เด็กไม่ดีขี้เกียจล้างจาน
พี่ขอคิดก่อนนะไม่รู้ต้องต้องทำยังไงอะ
ทำไมอย่างนี้
ทำไงอ๋อคิดออกแล้วอาร์ตี้เราต้องทำไง อ๋อพี่คิดออกแล้วอาร์ตี้นี่ไง
เห็นการเยี่ยมยอด แล้วทำไงต่อล่ะพี่ปัน
เอ้า ทิ้งไปเลย ไม่ต้องล้างเราจะได้ไปเล่นเลย ใส่เลยใส่เข้าไป เยอะๆเลยกีตาร์ใส่เข้าไปที่พี่เลย
ทั้งหมดเลย
หมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งเลยใส่ถังขยะเลยเอาไปเอาไปเอาไป
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
เลย
เฮ้ยได้ไงเพื่อนไม่ชวนแล้วไปไป
เด็กดีช่วยแม่ล้างจาน
ทุกคนต้องล้างจานนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ล้างจานเราจะไม่เป็นเด็กดี
เหรอ
ใช่ล้าง ดูพี่ล้างเอาล้างอย่างนี้นะ เนี่ยล้างนี้เวลาพ่อแม่ไม่อยู่เราจะได้ล้างเองไงจะได้ไม่มีใครบอกเราก็ล้างเองเนี่ยเขาล้างอย่างนี้
ครับ
ถูทั่วๆเลยนะ
เดี๋ยวนะครับ
ถูขอบๆด้วย
ผมขอล้างบ้างครับผมจะได้ล้างเป็น
โอเคล้างนะล้างให้สะอาดด้วย อาร์ตี้เราต้องทำหน้าที่ของเราให้เสร็จก่อนเราค่อยไปเล่น เพราะว่าพ่อแม่มาทำเองแต่ว่า พ่อแม่เหนื่อยเลิกงานมาพ่อแม่ก็ต้องมาทำแต่ว่าเราทำแทนพ่อแม่มันก็ดีแล้วนะ
เด็กไม่ดีทิ้งขยะ
อร่อยจังเลยมีอีกไหมเอ้าหมดแล้วทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยไปเล่นกันพวกเรา ปั่นจักรยาน เรียบร้อย
ว้าว แล้วไป
ไปแล้วเด้อ เฮ้ยทุกคนขี่รถเล่นกัน ไปแล้ว
เด็กดีกินแล้วเก็บ
ทุกคนก่อนที่จะไปเล่นเราไปเก็บขยะกันก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่มีต่อสังคม
เออ
ใส่เลยจ้า
โอ้ขยะเต็มบ้านเลยอ่ะไปเก็บไว้หมดเลย
มีอันไหนบ้างนะ
นู่นน้ำมันพี่ปันนู่นวิ่งไปแล้วนู่น
ดีโอ
ซี
หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรา รีบเก็บเสร็จแล้วก็ไปทำงานก่อนค่อยไปเล่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไป
เหนื่อย
เราไปทิ้งขยะกันแล้วเราก็จะไปเล่น
รีบไปทิ้งเราจะได้ ไปเล่นกันเพื่อน แต่ตอนนี้อยาก
พวกเราขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันกันให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย